สวัสดีค่ะ คุณพี่ เอฟ ซี ทั่วไทยทั่วโลกนะคะวันนี้วันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะเราพาเพื่อน เอฟ ซี มาเก็บบรรยากาศในบขสสุรินทร์นะคะช่วงรถเข้าออกบขสสุรินทร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ถึงเวลา สิบแปดนาฬิกานะคะ วันนี้ก็เป็น วันเสาร์นะคะ วันหยุดราชการแล้วก็ก็ แล้วก็เป็นวันศาสตร์ไทยนะคะแซนดนตาเมื่อวานแล้วก็วันนี้ก็เป็นวันศาสตร์ไทยเช้ามาก็ไปทำบุญตักบาตรกันที่วัดนะคะเพื่อน ก็วันนี้ก็มาเก็บบรรยากาศในบขสให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในบขสกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศในบขส วันเสาร์ที่ สิบสี่ ตุลาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ช่วงนี้ก็เข้าช่วงปิดเทอมนะคะเพื่อน เอฟ ซี นะคะ เข้าช่วงปิดเทอมแล้วนะคะ แต่ก็ เข้าช่วงวันหยุดด้วยนะคะวันนี้ นี่ก็เป็นรถ กรุงเทพศรีสะเกษนะคะ กำลังเข้ามาในบขสเรานะคะ รถบัสกรุงเทพสุรินทร์ศรีสะเกษนะคะ เข้าบขส สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีประมาณห้านาที นี่ก็จะเป็นรถ นครชัยแอร์ กรุงเทพสุรินทร์นะคะ เบอร์สามหนึ่งสามเจ็ดนะคะเพื่อน ออกไปแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศรถตู้นะคะ สุรินทร์จอมพระท่าตูมรัตนบุรีนะคะก็จะจอดรอ รับผู้โดยสารนะคะ รถตู้สุรินทร์ช่องจอม รถ นครราชสีมาสุรินทร์นะ ร้อยเอ็ดเมืองสวงสุรินทร์ออกไปแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรถกรุงเทพช่องเม็กนะคะของโลตัส พี่บุญทัวร์นะคะ เราย้ายมาอยู่ฝั่งนี้นะคะคือ เราเก็บรถช่วงขาเข้าช่วง สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาของวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ อัปเดตช่วงเย็น ค่ะเดี๋ยวเราไปเก็บบรรยากาศขาออกขาออก บขสนะคะ นี่ก็เราเก็บขาเข้าแล้วเราไปเก็บขาออกนะคะฝั่งโน้นนะคะ นี่รถขาออกนะคะออกตรงไปตรงนี้เลยนะคะ ก็จะออกได้สองทางฝั่งนี้นะคะกับฝั่งนี้ ค่ะเมื่อรถซีอันนี้ก็เป็นจุดพักผู้โดยสารนะคะ ช่วงเย็นนะคะ ก็จะมีมารอรถกันเยอะเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วง ปิดเทอมนะคะก็วันหยุดด้วย ก็จะมีผู้โดยสารมารอ ขึ้นรถเยอะเลยนะคะ คันนี้ก็จะเป็น ด้านหลังบขสนะคะรอบเย็นนะคะ มอเตอร์ไซค์มารอเยอะนะคะ รอรับ ญาติกันเยอะแยะเลยนะคะ มันก็จะเป็นรถสนมเพิ่งมานะคะ เข้ามาเมื่อสักครู่นี้นะคะ อืม อันนี้ผ่านบ้านแอดมินนะคะ ผ่านบ้านแอดมินโดยตรงเลยนะคะ สนมสุรินทร์ วิ่งเช้าเย็นนะคะ ค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี วันนี้เราก็พามาเก็บบรรยากาศรถเข้าออก บขส.สุรินทร์ในวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาโดยประมาณนะคะ เราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ ก็คงจะพอได้ความรู้ แล้วก็ถูกใจในคลิปของเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ หากผิดพลาดประการใด เราก็ต้องขออภัยเพื่อนๆ เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะ เข้ามาชมคลิปเรานะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมี LifeStyles ได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ ขอให้ทุกคนทุกท่านมีความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใด สมของมาปรารถนาทุกคนทุกท่านทุกประการนะคะ คลิปนี้ก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ แล้วเราจะมาอัปเดตมาเวลารถในวันใหม่ต่อๆไปนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ